สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็ จะมีสินค้ามาแกะเล่นกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับได้มาก็ เป็น หูฟังบลูทูธนะครับผมขออนุญาตนะครับพอดี นะครับหูฟังบลูทูธของ Samsung นี่นะครับผม สีสันนี่โอ้โห สีชมพูมาเลยทีเดียวนะครับผม เท่าที่ผมดูก่อนจะซื้อมาเนี่ยนะครับผมมันเป็น ดูแล้วนะครับเป็นของแท้แน่ นะครับของแท้แน่นอนครับเห็นไหม มี part number มีอะไรอย่างนี้ทุกอย่าง แล้วที่ สังเกตตอนแรกๆนะครับคือเนื้อวัสดุดีมาก นะครับมันก็จะสมราคามันแหละ นะครับ แล้วดูสภาพภายนอกเวลาซื้อนะครับเพราะว่าดูแล้วรุ่นนี้ยังไม่มีของก๊อป นะครับก็ต่อให้มีของก๊อปเราถ้าเราจับปุ๊บเราน้ำหนักดีมากครับ มีน้ำหนักเลยนะครับตัว โดยรวมเนี่ย นะครับเผื่อใครไปเจอมานะครับจุดสังเกตเนาะเนี่ยมันจะมีน้ำหนักครับไม่เบาเลยนะไม่ใช่เบาหว่องนะโอ้โหมีน้ำหนักเลยล่ะ นะครับแล้วก็ นะครับจุดสังเกตนะครับดูใต้ท้องไว้ด้านหลังไว้นะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดอย่างเงี้ยครับมี serial number อย่างนี้เลยนะครับผมมี serial number มี แล้วเนื้อวัสดุเนี่ยแบบรู้เลยว่าเฮ้ย หนักอะนะครับผม แล้วด้านหลังนะครับจุดสังเกตของรุ่นนี้นะครับมันก็จะมี ตัวนี้กดบลูทูธได้ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เวลาเรากดบลูทูธมันจะมีสัญญาณ ไฟขึ้นตรงนี้นะครับ คือมันสามารถเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์ซัมซุงไง เขาทำมาเพื่องานเพื่อเชื่อมต่อกับซัมซุงเลย ถ้าใครมีแอปของซัมซุงแอปที่จะโหลดของตัวนี้มาแล้วก็เชื่อมต่อ นะครับตรงนี้นะครับเป็นปุ่มกดบลูทูธ ปุ่มนี้ทำหน้าที่เชื่อมต่อกับไปเข้ากับโทรศัพท์ไม่ใช่ว่าเฉพาะฟังเพลงนะมันจะมีเมนูในการสั่งงานเยอะมากที่โทรศัพท์เลยครับผม ดังนั้น มันจะไม่เหมือนที่เราแบบเชื่อมบลูทูธทั่วไปนะครับตัวนี้ถ้าใช้ตรงนี้นะถ้าใช้ปุ่มนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผมก็จะเป็น ลักษณะตัวนี้กดเปิดแล้วก็มีไฟบอกฐานะตัวนี้นะครับผมเปิดให้ดูนะฮะเรากดปุ๊บ ตัวนี้ฝามันก็จะดีดออกมาทีนี้ ดูเนื้องานมันครับ คือตัวนี้เป็นยาง คือ body อ่ะเป็นยาง กึ่งพลาสติกยางอ่ะแบบ หนึบอ่ะดีอ่ะพอจับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันรู้สึกสัมผัสว่าไม่แข็ง นะครับตัว body เนี่ยเหมือน เขาเรียกอะไรดีอะลักษณะเราสัมผัสมันจะเหมือน นุ่มมือนิดๆอ่ะมันไม่ได้ว่าเฮ้ยเป็นเนื้อแข็งโลหะเลยนะไม่ใช่นะครับผม นะครับมันทำดีออกแบบมาค่อนข้างดีความหมายคือว่าเวลาไปสัมผัสกับหูเราอ่ะมันไม่รู้มันรู้สึกนุ่มครับ ตอนแรกผมจับแล้วจับอีกนะว่าของแท้หรือเปล่า พอมาจับดูในเนื้องานนี้รู้เลยครับว่า เนี่ยฮะเฉพาะตรงนี้เหมือนกันหมดเลย มันมีความแข็งแต่มันมีความนุ่มในตัว มันอธิบายยาก นะครับเขาทำมาดีออกแบบมาดีมาก นะครับ เนี่ยเนื้อโลหะเนื้อวัสดุตรงเนี้ย นะครับผม ทีนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ คือพอดี ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เสียนะมันติดเลยนะครับตัวนี้ติด เพราะว่าเขาขายราคาค่อนข้าง สูงอยู่เหมือนกันแหละเนาะ เขาขายอยู่400นะครับตัวนี้ต่อไม่ลงเลยเขาว่า เพราะว่าเขาบอกว่ามันติดไงเราก็เลยลองฟังเสียงได้อะไรได้ทุกอย่างเข้าเมนูได้ปกติก็โอเคครับทีนี้ ในส่วนตัวผมคิดว่า400ต่อถ้าเขาขายเรา300ใช่ไหม300แต่เขาไม่ให้เราลองหรือไปลุ้นเอาเองเนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นเอาว่ามันติดไม่ติดที่บ้านใช่ไหมครับ300เนี่ย แต่ถ้าไม่ติดคือเราต้องเสียเงิน300ฟรีไปเลยนะ หรือกรณีเลวร้ายหน่อยก็คือแบตเตอรี่เสื่อมก็ไม่เป็นไรก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เนาะ แต่ต้องมาเสี่ยงเนี่ย300นี่ต้องมาเสี่ยงนะแต่พอดีเขาบอกว่าที่ขาย400ก็เพราะว่าเขาลองมาให้เราหมดแล้ว แล้วก็ติด แบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานด้วยนะดังนั้นสรุปตัวนี้ ทำงานปกตินะครับผมดังนั้นก็เลยต้องไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลย นะครับส่วนตัวของ body มันก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ดูการทำงาน เมื่อเราเข้าในตัว body มันแล้วนะครับผม นะครับมันจะยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะ แต่ยกเว้นเราต้องกดปิดนะครับมันถึงจะทำการชาร์จนะครับ นะฮะพอเรากดปิดปุ๊บมันจะมีไฟหน้าสีแดงขึ้นเห็นไหม สองด้าน นะครับ มันกำลังทำการชาร์จอยู่ นะมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ชาร์จแล้วเห็นไหมมันก็จะขึ้นเขียว นะครับผมชาร์จเต็มคือไฟมันยังมีอยู่ นะครับแต่ข้างเนี้ย ดูเหมือนว่าไฟแบตเตอรี่ ของหูฟังข้างเนี้ยมันน่าจะอ่อนกว่าข้างนี้นะครับมันลงไปเยอะ ดังนั้นมันก็เลยทำการชาร์จอยู่ อย่างนี้นะครับผม นี่ครับกดปิดกด ล็อกใหม่มันถึงจะติดอย่างนี้เห็นไหม นะได้แล้ว นี่ครับ ปั๊บเปลี่ยนฐานะแล้วนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้ มันอาจจะมีต้องไปเช็ดทำความสะอาด นิดหน่อยนะก็หน้าสัมผัส นะครับหน้าสัมผัสมัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะชาร์จ ลองเสียบชาร์จให้ดูว่ามันใช้งานได้ไหม เดี๋ยวลองเสียบไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะ หาสายชาร์จก่อน นะครับสถานะตัวนี้มัน นี่ครับต้องรอแป๊บเนี่ยมันเหมือน ตัวหน้าสัมผัสยังแต่ยังไม่สมบูรณ์นะ อันนี้จะเป็น Type C นะครับผมเป็นรุ่นนี้จะ Type C แล้ว เนี่ยเสียบเข้าไป พอเสียบปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ไฟแดงจะ มีไฟแดงตรงนี้ ไฟแดงที่ก้นมันเนี่ย เห็นไหมไฟแดงที่ก้นมันตรงนี้จะขึ้นถ้าไฟเขียวคือชาร์จเต็ม นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็ออกมาหลายปีแล้วเนาะ ดังนั้นแบตเตอรี่ก็อาจจะมีการ เริ่ม ค่อยๆเสื่อมลงตามอายุมันนะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ เป็นชื่อรุ่นของ ชื่อรุ่นมันนะครับ SAMSUNG Gear IconX นะครับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น SAMSUNG Gear IconX นะครับตัวนี้ราคาเปิดตอนเปิดตัวอยู่ที่ 5,900 บาท นะครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะเวลาเปิดตอนเปิดตัวนี้ก็ตอนนู้นออกแต่ตัวนี้ก็ออกมาประมาณสัก5 ปีได้แล้วมั้ง นะครับ5 ปีที่ผ่านมาราคา 5,900 นี่ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะ ดังนั้นเทคโนโลยีก็ถือว่าน่าจะดีแน่ๆเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับงั้นเดี๋ยวขอทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม ก็สวยใสขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ครับ ไฟ ชาร์จเต็มนะครับ นี่ครับผมด้านล่างมันนะ ก็ตัวนี้นะครับการเชื่อมต่อนะครับ เอาเงี้ยผมอธิบายลูกเล่นมันคร่าวๆแล้วกันนะอาจจะไม่ละเอียดยิบแต่ถ้าเราเอาตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับ Samsung เองเลยโดยตรงโดยผ่าน โปรแกรมของ Samsung เขาจะมีโปรแกรมนะครับของเขาอะ ต่างหากนะแอปของเขาต่างหากนะครับผม แต่เชื่อมผ่านก็เข้ากับตัวนี้นะครับผม ก็คือกดปุ่มนี้นะครับไปเชื่อมต่อที่แอป ของ Android นะ Samsung น่าจะเป็นแอปของ Android เท่านั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มันจะมีลูกเล่นเยอะมากเยอะจริงๆอันนี้ต้องไปศึกษาดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครได้รุ่นนี้ไป แต่ถ้าเราเชื่อมต่อแบบธรรมดาทั่วไป ก็ แค่เปิดฝาใช่ไหมแล้วก็ยกออกมาธรรมดานี่แหละครับ ยกออกมาธรรมดาอย่างนี้เลยนะครับวางไว้ข้างนอก อย่างนี้เลย แล้วก็ มาดูที่เปิดบลูทูธนะครับผม นะครับแต่ผมเชื่อมต่อไปแล้วล่ะนะครับเปิดบลูทูธแล้วมันก็จะขึ้นเมนูนี้นะ คือชื่อนี่คือชื่อมัน นะครับเนี่ย Gear IconX ก็คือรุ่นมันเลย Gear IconX นะครับเชื่อมต่ออยู่ อันนี้คือตรงรุ่น อันนี้คือของแท้แน่นอน 1,000,000% ครับเพราะว่าชื่อรุ่นมันคือ Gear IconX นะครับผมนี่ก็จะเชื่อมต่อปกติ อย่างนี้ไปเลยนะครับผม คราวนี้ผม จะอธิบายแบบคร่าวๆนะแต่ว่าผมอาจจะไม่ชัวร์นะครับก็ถ้าผิดขออภัยแล้วกัน เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่นเมนูเท่าไหร่นะผม เน้นจะฟังก็ฟังอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้จะไปสนใจอะไรว่าจะไปแตะหยุดอะไรตรงไหนนะแต่ถ้าคนส่วนใหญ่เขาก็ชอบกันเนาะ ผมจำข้างไม่ได้แล้วน่าจะเป็นข้างขวาหรือข้างซ้ายนะ ก็ ถ้าแตะสมมติเราอยู่ในหูเราเนี่ยเวลาแตะมันจะมีเสียงดังอยู่เหมือนกันนะ เช่นเราแตะปึ้งมันดังตุ๊ด บอกเราว่าโอเคแตะถูกคือมันใช้ระบบสัมผัสครับ นะครับแตะหนึ่งครั้งคือหยุดแตะหนึ่งครั้งคือเปิดอะไรทำนองนี้นะฮะแตะสองครั้ง รับสายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่ชัวร์เรื่องนี้เลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นเรื่องการเมนูเท่าไหร่นะตัว นะครับแต่ว่าผมลองเล่นคร่าวๆไปแล้วล่ะแต่ลืม <laughs> นะครับ รู้จะจำได้อย่างเดียว ก็คือน่าจะแตะค้างรับสายแล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ สไลด์ รุ่นนี้มันจะสไลด์ลดเพิ่มลดเสียงนะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงปาดขึ้นปาดลงนะครับในการเพิ่มลดเสียงประมาณนั้นเนาะแล้วก็มันจะมีอีกยิบย่อยเลยเมนูมันจะมีข้างซ้ายอีกยิบย่อยเลยนะครับอันนั้นก็ขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่าผมอาจจะไม่ถนัดเรื่อง ไอ้รายละเอียดอย่างนี้นะครับผมส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับไม่ได้เน้นเรื่องจะมานั่งแตะนั่งอะไร ส่วนใหญ่จะเน้นฟัง ถ้ารับสายก็ ส่วนใหญ่ก็จะกดรับที่โทรศัพท์นะแต่ตัวนี้รู้สึกจะรับสายแล้วแตะค้างนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ลดเร่งลดเสียงก็สไลด์เอา นะครับ แต่ทีนี้เรามาพูดเรื่องของโทนเสียงแล้วกัน เบส มีแน่นนะมีเบส มีเสียงครบทุกย่านโดยเฉพาะเสียงแบบ ใสๆนะโอ้โห กังวานตัวนี้จะมีเสียงใสกังวานมากละเอียดค่อนข้างโทนเสียงละเอียด นะครับเบสแน่นเลยใช้ได้เลยนะครับผม เบสดีแต่ความกังวาน การใสของเนื้อเสียงอ่ะตัวนี้ดีมากนะครับดีจริง อันนี้เสียงออกใสๆ แล้วก็เบสมาเป็นลูกๆนะครับใช้ได้เลย นะครับตัวนี้นะครับพูดถึงโทนเสียงแต่ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือสัมผัสมันอะ เพราะว่าตัว body มันอย่างที่บอกมันแข็งแต่มันแข็งกึ่งนุ่มนะ แล้วเนื้อพลาสติกดีมากครับไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลย คือยังดีมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ออกมานานแล้วนะ5 ปีได้แล้วนะดังนั้นส่วนใหญ่ถ้า พลาสติกนี้จะ จริงๆควรจะมีปัญหาเรื่องพลาสติกแล้วนะแต่อันนี้โอ้โหเกรดของพลาสติกเนี่ยถือว่า ยอมรับเลยว่าทำมาดีมากนะครับผม เอาง่าย body นี่ก็นุ่มนะเอางี้ดีกว่าตรงเนี้ยเนี่ยนุ่มแข็งกึ่งนุ่มหมดเลย มันไม่ใช่ว่าแข็งโป๊กนะเนี่ยทุกอย่างครับแข็งกึ่งนุ่มทุกตัวเลยนะทุกจุดเลยมีแค่ตรงนี้ครับที่แข็ง นี่ฝาบน กับตัวนี้ ตัว body ด้านนอกเนี่ย แต่พอเริ่มมาด้านล่างเนี่ยด้านล่างนี้นุ่มละเนี่ยตัวนี้นุ่มละ กึ่งนุ่มกึ่งแข็ง body มันจะมีแค่ตัวนี้ใช่ไหมครอบมาแล้วผมว่าตัวนี้ เขาแยกแล้วแยกให้กึ่งนุ่ม วางแล้วเหมือนหนึบๆนะครับแข็งแข็งนุ่มๆ ตัวนี้แข็ง นะครับตัวนี้แข็ง ตัวนี้แข็ง อันนี้กึ่งนุ่มนิดหนึ่งนะ โทนนี้ อ๋อเนี่ยช่วงล่างนี้ครับทั้งหมดเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยมันเป็นหล่อเดียวกันมา ตัวนี้กึ่งแข็งกึ่งนุ่ม เนี่ยดีมากเนื้อดีมากครับยอมรับเลยมีตัวนี้ตรงเดียวครับที่แข็ง ตัวนี้แข็งตัวนี้กึ่งแข็งกึ่งนุ่ม มันเหมือนตัวในนี่เลยเนี่ยตัวในนี่ก็กึ่งแข็งกึ่งนุ่ม มันเหมือนทำมาลองคือดีอ่ะต้องยอมรับเลยดีมาก เนี่ยเวลาใส่ไปมันแทบ ไม่มีความรู้สึกว่าแข็ง มันนิ่งลงไปใส่แล้วนิ่งๆเลยครับ นุ่มๆอ่ะกึ่งแข็งกึ่งนิ่ม แต่อย่างที่บอกเนื้อพลาสติกดีมากนะครับเนื้อพลาสติกมีดีมากเลย เวลานั้นก็กดไปก็จะติดอย่างนี้เห็นไหม ชาร์จอันนี้คือการสถานะการชาร์จ นะครับจะต่างจากตัวของ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ ตัวนี้เป็นของ Bose ฮะ Bose ตัวนี้ แต่ ถ้าเอาสองผมจะเทียบที่ผมมีแล้วกันนะ กับ iPod ที่ของหลานที่ยืมมาลองอะ ถ้าเทียบกันหมดเลยเอาแค่3รุ่นนี้นะมีที่ผมมีแล้วกันนะรุ่นอื่นผมไม่เทียบนะผมไม่มีเนาะ มี Bose ตัวนี้นะครับมี Samsung นะครับ แล้วก็มีที่เหลืออยู่นะนั้นผมขายหมดแล้วนะแล้วก็มี iPod พวกนั้นน่ะ ไอเนี้ยเสียงดีสุด ต้องบอกงี้นะเพราะว่าตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดราคาเปิดตัว 15,000 นะครับเปิดตัวค่อนข้าง ราคาสูงอยู่ แล้วถ้าพูดถึงโทนเสียงเอาเทียบกัน2ตัวนี้เลยนะ อันนี้เบสแน่นแน่นมาก อันนี้ว่าแน่นแล้วนะ อันนี้แน่นลึก ลึกๆเลยใครชอบฟังแบบแนวเหมือนเราเข้าไปอยู่ ในคอนเสิร์ตอะเอางี้ดีกว่า แล้วเบสมันกระแทกหัวใจเราลึกๆลงไปอะแต่มันไม่หนวกหูนะ ถ้าใครเคยเข้าเทคอะนะครับใครเคยเข้าไปในเทคสมัยก่อนเนาะสมัยนี้ผมไม่เคยสมัยวัยรุ่นผมเข้าเทคอย่างเงี้ย เข้าไปในเทคอะแบบ เสียงคือเราคุยกันไม่รู้เรื่องเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้หนวกหูอะ มันตึกตึกตึกอยู่ในทรวงอกเราอะเสียงมันอะเสียงเบสมันลึกลงไปแต่มันไม่ลึกไม่ได้หนวกหูนะ มันอย่างนั้นนะอารมณ์นั้นอะตัวนี้นะ Bose อะ Bose อะตัวเนี้ย อารมณ์คือ driver มันใหญ่มาก นะครับพวก driver มันใหญ่มากรูช่อง port เนี่ยนะ ช่อง port เบสตรงนี้ฮะเบลเลอร์เลย นะครับดังนั้นตัวนี้เสียงแน่นลึก ฟังลึกๆเลยตัวนี้นะครับผม ใครฟังชอบฟังแรปโอ้โหแบบเบสลึกๆเลย ตัวนี้นะครับ port เบสมันนี่ครับตรงนี้ เห็นไหมมี port เบสออกลมตรงนี้ นะครับผม ก็เบสแน่นนะเอางี้ดีกว่าเบสแน่นนะครับ แต่ไม่ลึกเท่าตัวนี้ เพราะราคามันก็ต่างกันแล้วอันนี้เปิดตัว 5,900 อันนี้เปิดตัวน่าจะ 15,000 ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดขออภัยนะแต่คร่าวๆก็ประมาณ 15,000 ดังนั้น เห็นภาพชัดด้วยราคาแล้วกัน เนาะเห็นภาพชัดด้วยราคาเลยว่า เบสมาครบแน่นๆนะครับตัวนี้ โดยเฉพาะเสียงที่จะ ออกแนวกังวาน ฟังเหมือนอะไรเดีย เหมือนลำโพง high-end อะ <laughs> เอางี้ดีกว่ามันเหมือนลำโพง high-end นะ ถ้าใครไปฟังชุดของเรื่องเสียง high-end อะที่มันเหมือนเราไปดูหนัง เอฟเฟกต์อะไรมันวิ่งวิ่งมันเพราะแบบนั้นอะตัวเนี้ยมันกังวานอะ ถ้าพูดถึงเสียง เอฟเสียงแหลมแหลมเสียงอะไรที่มันกังวานดีมาก แล้วเบสมันแน่น เบสลงลึก แต่ว่าความ ถ้าได้เจอเสียงแหลมเข้าไปแล้วเนี่ยอะไรแล้วมันเหมือนเสียงแบบ เครื่องเสียง high-end อะที่ผมไปฟังตามบูธอะนะเสียงมันเหมือนเราไปยืนตรงกลางแล้วมันแบบเหมือนฮอเสียงมัน กังวาน นะครับเสียงมันค่อนข้างใสกังวานแล้วก็เบส ลึก นะครับ เอางี้กันมีเบส แน่นๆนะครับเสียงใสกังวานอันนี้มาครบ ทุกย่านเสียงเลยตัวนี้นะครับแต่เนี้ยเน้นลึกเลยอันนี้เน้นเบสแล้วก็ไปลึกๆเสียงแซกละเอียด นะฮะแต่อันนี้ใสกังวานเบสแน่น นะครับอันนี้เบสแน่นลึกมันต่างกันนะผมพูดยากนะ อธิบายให้เห็นภาพยากต้องฟังอันนี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงเนี่ยผมอะเป็นคนชอบเบสหนักๆลึกๆแน่นๆนะครับผมก็จะชอบตัวนี้ อันนี้ใครชอบแบบเบสแน่นๆเสียง ใสๆ โอ้โหเสียงใสกังวานแล้วก็เบสแน่นๆ ชอบฟังแบบแนวนี้อันนี้เลยครับ เบสมี แน่นอนอยู่แล้วครับราคานี้มันเบสมาตึ๊บแน่นอนแล้วก็ ยิ่งใครชอบเสียงใสๆหวานๆกังวานนะ เอฟเฟกต์มันเหมือนเสียงผมพูดไม่ถูกอะเสียงแหลมอะ ตัวเนี้ย แหลมไม่ใช่แหลมแสบหูนะครับแหลมแบบเครื่องเสียง high-end อะพูดเอางี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพเนาะ ถ้าใครชอบฟังเครื่องคือเสียง snare เสียงอะไรมันชิบชิบมันเพราะอะมันเพราะมันไม่ใช่แหลมนะ มันไม่ใช่เสียงแหลมเหมือนแบบโอ้โหลำโพงกลางแจ้งแบบบ้านๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับอารมณ์ไม่ใช่แบบนั้นนะอารมณ์เหมือนเราไปยืนกลางอยู่ตรงเครื่องเสียง high-end เลยอะ เบสมาแบบประมาณนั้นเลยแล้วก็ เสียงรายละเอียดของเสียงมาครบเลยแบบนั้นอะเขาเรียกเครื่องเสียง high-end อะ มันจะเน้นแบบนั้นมากกว่าใช่ไหม high-end high-end ไม่ใช่เป็นเน้นแบบโหตุบปับตุบปับกระแทกหัวใจระเบิดเบิดไม่ใช่ high-end คือมันเสียงมันจะมาเบสมาแน่นอนอยู่แล้วระดับนั้นเลยแล้วก็ ส่วนรายละเอียดของเสียงมาแบบครบๆตัวนี้ผมตอนที่เขาให้ผมลองฟังครั้งแรกนะ เขาไม่ยอมลดราคาให้ผมเลยนะเขาบอกไม่เชื่อลองฟังก่อนลองฟังก่อนค่อยตัดสินใจใช่ป่ะ โอ้โหพอเข้าไปโอ้โห เสียงนึกถึง <laughs> เครื่องเสียง high-end ขึ้นมาทันทีเลยครับได้ฟังตัวเนี้ย นะฮะ ออกแบบมาดีมากตัวนี้นะครับผมยอมรับเลย โอเค เอาละหวังว่าพอจะเป็นไอเดียได้นะครับผมเดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม